เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหน
ชูมือสูงๆหน่อยช่วงนี้เอ้ย
สวัสดีค่ะ
เย้ One two three go.
ส่งเสียงดังๆหน่อยแล้ว อะขอบกันไม่ไหว จะไปไหนเราก็ไปกันสุดยอด
ก็ไปกัน
เอามีโปรโมชั่น ให้ฉันเลือกมากมาย แต่มาวันนี้ อะคนเดียวเธอนั้นเปลี่ยนไป จะไปที่ไหนจะทำอะไรเธอไม่เคยบอกใคร
โยกไปช่วงนี้
อะแต่ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันนั้นอดทนเยอะ
นี่นั่นอดทน
ก็เพราะว่าเธอคือคนรักที่ฉันรักและภักดี แต่มีอยู่หนึ่งอย่าง อาที่ฉัน นั้นอยา มอบให้เธอให้เธอจงฟัง เอาไว้ให้เดียชูมือหน่อยเร็ว ได้หมดแค่มันสดชื่นได้กูลองยั่งยืนกูก็ไม่เธอให้มึงไว้ใจและให้ร้อยให้พอให้มึงคนรอนุกให้เต็มที่และส่วนกูคนนี้
ส่วนกูคนนี้
กูจะไม่ว่าอะไร ได้หมดถ้ามึงสดชื่นและหายไปเป็นคืนกูต้องรับมาให้ได้คำพูดลูกผู้ชาย
ยังไงฮะ
ที่บอกว่ารักกู ไปเที่ยวกับเพื่อนนะแค่ไปกินเหล้าไม่ได้ไปเอากับสาวที่ไหนบอกให้กูเชื่อใจ แล้วใส่ไม่พากูไปกัน ไอ้ความอดทนมันก็มีขีดจำกัดถ้ามันอึดอัดกูก็ต้องไปแล้วกูไปห้า สุดยอดและที่มึงอีว่าเพลือ ตั้งอยู่พันนี้ กู ก็ต้องเดินจากไป เพราะว่ากูเหนื่อยใจ เฮ้พร้อมกัน สุดยอดพี่น้องเออ เฮ้เฮ้ ขอบคุณดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ ด้านนี้ว่าไงชูมือหน่อยเร็ว ได้หมดแค่มันสดชื่นได้กูลองยั่งยืนกูก็ไม่เธอให้มึงไว้ใจละให้ร้อยให้พอให้มึงคนรอนุกให้เต็มที่และส่วนกูคนนี้
เอาส่วนกูคนนี้
กูจะไม่ว่าอะไร ได้หมดถ้ามึงสดชื่นนะให้ไปเป็นคืนกูต้องรับมาให้ได้คำพูดลูกผู้ชาย โอ้โหตื่นเต้นจังเลย
เนี่ยสุดยอด
ไปเที่ยวกับเพื่อนและแค่ไปกินเหล้าไม่ได้ไปเอากับ แล้วใส่ไม่พากูไปกัน ไอ้ความอดทนมันก็มีที่จำกัดถ้ามันอึดอัดกูก็ต้องไปแล้วกูไปห้า แล้วกูไปห้า ว่ากูไปห้า สุดยอดเอาให้รอยว่าเดิม ตั้งอยู่พันนี้ กู ก็ต้องเดินจากไป เพราะว่ากูเหนื่อยใจ กูไม่สดชื่น สวัสดีค่ะ มาได้แล้ว
แหม รู้สึกชื่นใจวันนี้
ตั้งแต่เราร้องเพลงมา
มากมาก ทำไมเจ๊
เราไม่เคยตื่นเต้นเท่าวันนี้เลย
สาเหตุที่ตื่นเต้นนี่มีอะไรบ้าง
คนดูมาให้กำลังใจเยอะไง
นี่
ไม่อยากไม่อยากเศร้าเลยนะคะแต่ว่าจากใจเลยวะ
ครับ บอกเลยวันนี้โยรอบงานกันเลยนะครับมามากันจริงๆ
หนุ่ย พี่ไม่สามารถให้อะไรได้เลยนอกจาก ขอบพระคุณชาวสงขลาที่น่ารักทุกคนค่ะ ขอบคุณที่ ให้โอกาสพวกเรานะคะขอบคุณมากๆที่ไม่ทอดทิ้งกัน
ใช่แล้ว
สัญญาว่าจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีที่สุด
ให้ดีที่สุดกันแล้วกันนะครับ
อะไรนะคะ ไหนวันนี้ถามจากใจเลย
ไม่ทิ้งอยู่แล้ว อ่ะฮะ
คนไหนมาแลกผู้ชายส่งเสียงดังๆ
ถ้าแบบนี้ไม่ได้เร่ง
ว่าเรื่อง
ต้องทำอีกแบบหนึ่ง
ว่า
ใครมาเผื่ออยากได้พัวส่งเสียงดังๆที่ครับ
แล้วในเหล็กเดียวเขาบอกว่ามาให้กำลังใจเจนนี่เรา
ใช่อ่ะ
วันนี้ถ้าคนดูสองหมื่นคน
อ่ะฮะ
มาดูเจนนี่สองพัน
และที่เหลือ
มาดูไอ้ป๊อกแป๊กอะหมื่นแปดวันนี้ มีจดหมายมาด้วยนะคะ
อ่ะฮะ
น้องเจนนี่สวยที่สุดในโลกเลย
ไม่ไม่ใช่ประกาศรถ
รถนะคะบอใบไม้ห่อหีบสองหนึ่งสี่สี่สงขลาดีแม็กซี่บรอนจอดหน้าสัมภากรตอนนี้สัมภากรจะหยุดแล้วนะคะเหลือนด้วย
ไม่ใช่ไปเลื่อนเฉยๆ
วันนี้ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขออนุญาตขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะขอบคุณผู้จัดงานสองท่านนี้ถ้าไม่มีท่านสองคนงานวันนี้พวกเราได้หมดถ้าสดชื่นก็คงไม่มาเสียงปรบมือดังๆให้กับทีมงานนเรศวรอินเตอร์กรุ๊ปหน่อยค่ะ
ครับผม
พอโทรศัพท์เข้า
ปั๊บเข้ามาเลย
พอเจ้าของงานเฮียหลงโทรไปไม่กล้ารับ
ทำไมฮะ
น้องเวลาก็ยกเลิกขึ้นมาด้วยไปสี่คนแล้ว
โอ้โอ้นั่นน่ะ คือเสียงมาวันงานทีเดียวเลย
มาวันงานขอบคุณมากๆนะคะเชื่อว่าหลายคนอยากรู้จักน้องๆแดนเซอร์
อ่า ครับผม
เต้นมาตั้งนานและแนะนำตัวกันหน่อยอะคนนี้คนนี้
อ่ะฮะ
เฮ้เฮ้คนไหนไม่เต้านู่นหนังยิ้มกวนก้องลึกไม่เต้าสวัสดีค่ะ ไก่บอกบอกเป็นครับเจนนี่มีแต่เด็กละนูแปดสิบเรื่องมันนางยนมากอยู่ ขอบคุณไม่เต้าเออ อะไรนะ อย่าเล่นมากจับต่ำพัวว่ะ อ่ะแนะนำตัวหน่อย ดิว
ท่านรายงานตัวพนันนึ
ถ้าเจนนี่ทำ
ใช่อะ
เข้านานึ่งแน่นอนมึงเชื่อกู
เรียบร้อยแล้วต่อชาวบ้านเลย
แดนเซอร์มา
ไม่ใช่ไก่
เอฟ ซี ใครนะ ดุกดุยโอ้โห อ่ะคนนี้คนนี้คุณครูคุณครูแนะนำตัวหน่อย
อ่ะฮะ
ไอ้ยะ อ่ะอีทิพย์นะ เอาเดี๋ยว ขออนุญาตเล่นอะไรสักทีนะ
อ่ะฮะเอาเลย
คอนเสิร์ตกู
เอาเดี๋ยวควักหน้าเวทีตรงนี้หมดเลย
อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
อ่ะฮะ
คนต่อไปคนโน้นก่อนคนนี้หลังสุดคนนี้ไม่ค่อยอยากรู้จักโอ้ยหนุ่มย่อยเกตายดุยมั้ง อย่าไปใส่ใจ
อ่ะฮะ
หนุ่มใหญ่เดี๋ยวกระยานหนุ่มกระดานมันยังยืนพี่น้อง
โอ้ ท่านเขาเล่นข้าวตัวเองไงมันนั้นข้าวตัวเองเพีย
แนะนำตัวหน่อยค่ะ เขาตีฝุ่น จูนค่ะ
ไม่ใช่จอบเพลงพี่น้อง
อ่ะ เด็กนูไม่ตึงติ๊บควบหนังน้ำไหลย่อยน้องเนี่ยอย่าเล่นะลูกนะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะลูกนะ
อ่าฮะ
เอาแต่สิ่งดีๆกลับบ้าน
ครับผม
คำพูดคำจาหยาบคายก็อย่าพูด
อย่างนี้ดีกว่าสอนน้องหน่อย
อ่ะคำพูดคำจาอันหยาบคายน้องอย่าพูดตามนะ
ฟังนะฮะ
นะอยากก่อก่อนใจเบา
ครับ นี่นี่เจ๊
จ้า
อยากให้เจ๊สอนว่าเด็กเนี่ยอายุเท่าไหร่ถึงจะมีแฟนได้อย่างนี้ดีกว่า
ถึงจะมีแฟน
สอนกันหน่อย
ไม่ต้องซ่อนเด็กตรงกล้ามีพวกอะไรปอดซี่กันลุย อ่ะคนต่อไปคนต่อไป
ฮันชั่วพวกอะไรโปรเท่จริงเหรอ ตอนนี้วันอะไรโปรโร่งเรื่องวะ
เฮ้ตากล้องไม่มีพวกเลยนู้นเด็กลุกลุกมานั่งคลักคลักกันนะนู้น อ่ะคนนี้แนะนำตัวหน่อย ฝนค่ะ ฝน เหน่เงินมึงเหล่ไรเหรอ รองได้โดย
อันนี้เอาไว้ลั่ง
เอาไว้หลังยังมีอีกเหรออ๋อมีคนนู้นกันนู้นนะ หมาหน้าไล่ปลัดเวทีแนะนำตัวหน่อย แป้ง
ได้เหลือความห้า
และทุกคนที่ทุกท่านรอคอยเสียงปรบมือให้กับน้องตุ้มตุ้ยค่ะ ลิลลี่ชวนคุยดุ๊กดุยชวนกิน
เป็นทุกคน อ่ะฮะ
ให้อิ่มไปด้วยกัน อยากคิดหรือว่าอยากคุยอยากรู้ ก็มาจากกับผู้ที่มาไปทุกที่ไปทุกอำเภออยากรู้ทุกความอะไรยกเอาไปมาดูสิเธอฉันพาทุกคนไปเชิญลิลลี่ชวนคุยดุ๊กดุยชวนกิน
เฮ้ ใครโกดังวายเจนนี่ลิลลี่เหรอ
อืมครับผมนี่ไม่ใช่แต่ดุกดุยทำเป็นคนเดียวแล้ว
ทำไม
เบานี่ก็ทำเป็นกันเดี๋ยว
ไหนฮะ
นี่คนนี้
ดนตรีมาให้คุณพี่ลุกขึ้นหน่อยเดี๋ยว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  นึกว่ามีแต่ของผู้ชายนะคะ
เปิดดีๆโลกนั่นนี่เกี่ยวค่อยยัง
ใจก็ไงก่อนลูกเด็กก็ไงมาที่เต่าใจก็เจนนี่ที่เกี้ยวแป้งเลยกับคุณ
ไอ้นี่ยังสด
ธุรกิจมือถือชื่อว่าอะไรนะคะคุณฟิล์มฝากบอกคุณฟิล์มด้วยนะคะ พอจะมีสักสองพันไหมคะคุณฟิล์ม
เดี๋ยวก็
น่ารัก
ยังที่โอนกับบัญชีเลยเราเดี๋ยวอย่างเงี้ยยังมีเลย
อะไร ให้ได้ตอนนี้ก็ดีแล้วขอบคุณมากเลยนะคะพี่ฟิล์มขอบคุณมาก
คือเที่ยงเปลี่ยนไปเลยพี่น้องเลยเดี๋ยว
อะไรเอา
ต้องงานเที่ยง
เวลาเล่นกับแกก็ต้องพูดแบบนี้นะ เอาลิลลี่มาพอได้แล้ว
อ๋อมานานแล้วนี่
คนละเที่ยงกับได้ตังค์เลยนะคะ
ลิลลี่เมื่อกี้ตอนที่น้องขึ้นเวทีพี่รู้สึกได้เลยว่าหนูไม่เป็นตัวของตัวเองตื่นเต้นเพราะวันนี้คนดูเยอะ
อะไร เยอะมาก
พี่ให้โอกาสหนูเป็นตัวของตัวเองหนึ่งนาทีหนึ่งสองสาม
อาจัดไปครับ
แนะนำตัวหน่อย
อ๋อแนะนำตัวนะ
จ้า
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลาที่น่ารักทุกคนนะคะ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้อะ
ฟุกปามฟุกปามมานี่หน่อยฟุกฟุกปาม เอาแว่นมาให้ด้วยเอาแว่นมาให้ด้วย
เสียงพวกเราคงไม่เท่าผู้ชาย
ให้เอาแว่นมาให้ด้วย ให้ฟุกปามมาเนี่ย เกินไหนไรเกินไหนบ๊อบ แว่นแว่นแว่นอยู่ไหนแว่น
แว่นหักแล้วครับ
แว่นหัก
ครับ
ขนาดแว่นมึงยังทำหักมึงจะดูแลลิลลี่ได้ไงวะ
เรียบร้อย
เอาเอาอีนี่ก็ยิ้มอีนี่ก็ยิ้ม แนะนำตัวแบบสาวๆเมื่อกี้หน่อยหนึ่งสองสาม
โฟค่ะ โฟค่ะหนูชื่อฟุกมาจากบ้านแล้วก็มาจากฟุก ได้ได้ได้ มีสะบัดนะ ปาล์มค่ะ ปาล์มค่ะ หนูชื่อปา ผมเลยก็มากับตา
เจนค่ะ เจนค่ะหนูชื่อเจนมาคนเดียวไม่ได้มากับใคร
อ้าว
อ่ะช่วงนี้ใหม่ล่าสุดจากได้หมดถ้าสดชื่นด้วยกันได้หมดถ้าสดพอจ้า มายืนนี่แต่อยู่ปลักเวทียัง